ปีนี้ก็เป็นการจัดจริงการลอยกระทงเนี่ยเป็นการจัดงานขึ้น คือมหาวิทยาลัยเราเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ด้านธุรกิจ นิสิตนักศึกษาเรามีเกือบเกือบ สามหมื่น คนอยู่ที่นี่มา สองหมื่น เรามีนิสิตมีนักเรียนสาธิตด้วยประมาณอีกประมาณ เจ็ดแปดพัน คนที่นี่ก็เลยคิดว่าพื้นที่นี้เป็นย่านธุรกิจหาที่ลอยกระทงยากก็มีการจัดงานกันขึ้นมาตลอดที่ผ่านมาของอธิการบดีอดีตอธิการบดีนะเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมดีงามของสังคมไทยแล้วก็ให้โอกาสของ ครูบาอาจารย์นิสิตนักศึกษาและชุมชนย่านนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานลอยกระทงที่มศวตลอดที่ผ่านมา ปีนี้เราย้อนธีมไปเกือบ เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมาแล้วก็จะย้อนธีมไปในยุคที่เริ่มตั้งมหาวิทยาลัยเรามีสระมรกตแล้วก็ปีนี้เราจะ เปลี่ยนพื้นที่ของมศวให้เป็นพื้นที่ย้อนยุคเลยนะฮะก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาร่วมมาร่วมงานลอยกระทงมากๆ
อย่าง อย่างกิจกรรมค่ะความพิเศษในปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรมาเพิ่มเติมบ้าง
กิจกรรมก็ คือออกร้านนี่มีแน่นอนนะออกร้าน แล้วก็กิจกรรมในแต่ละเวทีก็จะมีการแสดงต่างๆของนิสิตนักศึกษาของศิษย์เก่าแล้วก็ของครูบาอาจารย์แล้วก็ของคณะสัมพันธ์สำนักต่างๆนะครับเป็นกิจกรรมอ่า จะเป็นเป็นกิจกรรมย้อนยุคนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดโอกาสให้ชุมชนย่านนี้เขามีส่วนสำคัญในการเข้ามามีส่วนร่วมด้วยแต่กิจกรรมสำคัญคือเราจะเน้นภาพใหญ่ของการย้อนไปให้เห็นถึงคุณค่าของวัฒนธรรมดีงามของการลอยกระทง นะการเคารพแม่น้ำคงคาการเคารพ สิ่งที่เราได้แต่ละปีได้ใช้น้ำเนี่ยเราก็ ยึดถือกระทงเนี่ยเป็นการขอขมาลาโทษกับแม่แม่คงคานะครับ
ท่านอธิการครับในในระยะหลังเนี่ย งานลอยกระทงมีคำถามระหว่างประเพณีกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้มศวจะดูเรื่องนี้ยังไงครับ
โอ้ปีนี้เราเราคำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมากนะฮะ เรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมดีงามนี่เราทำแน่ๆแต่ว่าเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราคงใช้ใช้ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยึดยึดยึดกรอบอยู่แล้วนะคือยึดกระทงที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะขยะดูแลจัดการขยะคาร์บอนเครดิตแล้วรวมไปถึงเรื่องของการแสดงที่ไม่ให้เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เรายึดยึดโยงแน่นอนนะครับ
ที่มาร่วมงานจะต้องแต่งกายย้อนยุค
ก็ถ้าแต่งได้ก็ไม่เป็นไรนะยินดีนะฮะแต่ถ้าไม่สะดวกก็ชุดทำงานก็มาร่วมลอยกระทงแล้วก็มาดูงานเราจัดงานให้เต็มที่ปีนี้มีศิลปินดังๆหลายคนรวมทั้งศิษย์เก่าเราก็มาด้วยนะครับการแต่งกายถ้าจะแต่งกายย้อนยุคมาได้ก็ยินดีนะก็เป็นการสร้างสีสันให้ตนเองเผื่อถ่ายรูปไว้แต่ถ้าเลิกงานแล้วมาร่วมงานเราก็ยินดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อยากให้ท่านอธิการฝากนิดนึงครับกับคนที่จะอยู่บริเวณนี้ก็ดีย่านเศรษฐกิจหรือว่าคนทั่วไปที่อยากจะมางาน
ก็ฝากว่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคม เป็นมหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งมาแล้วเจ็ดสิบหกปี แล้วก็ปีนี้เราตั้งใจที่จะทำให้ชุมชนย่านอโศกหรือย่านอื่นในกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีพื้นที่ในการมาสืบสานวัฒนธรรมดีงามของเราคือการลอยกระทงนะครับการขอขมาแม่น้ำแม่น้ำที่เราใช้ดื่มกินอยู่ประจำนะครับแล้วก็เป็นยึดโยงพื้นที่ให้กับให้กับบุคลากรในมศวกว่า สามหมื่น คนให้คนย่านอโศกเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการมาใช้ ประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นส่วนกลางนะฮะยึดโยงในเรื่องของการสืบสานสืบสานวัฒนธรรมดีงามการแสดงการอนุรักษ์สิ่งที่ดีงามรวมทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะก็เลยอยากเชิญชวนให้ทุกท่านสื่อมวลชนทุกคนนะครับได้เผยแพร่ว่ามศวมีการจัดงานใหญ่ในวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับของบุคลากรมศวเรายินดีเวลคัมกับทุกท่านมาร่วมงานงานลอยกระทงในปีนี้จัดย้อนยุคปี สองพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดสิบหก ปีที่ผ่านมา